เป็นปู
ทำงานแล้วไม่คือเด็กทำงานแล้ว
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
แฟนทำงานแล้วระบาย
ไม่เด็กนี่
สำหรับวันนี้
ถ้าว่า
วิทยาลัยการอาชีพบางแก้ว
แต่ก่อนที่ที่รามก็บอกก็รีบเกินแต่ก่อนไม่ถึงกับเด็กพอวัน
ร่วมกับ กรมการบริหารส่วนตำบลโคกสัก ได้มีโอกาสมาจัดโครงการ
เออก็ยอมพอรับที่จอบได้ได้เนี่ยก็รีบไปแต่งงานเนี่ยก็อยู่
ศูนย์ ขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างชุมชน Fix It Center
ตั้งแต่ว่าอยู่เรียมเกินไป เด็กอย่างน้อยไม่มีวุฒิภาวะ
โดย
ไม่รู้ไหมหรือว่าในรุ่นแรกคนเดียวว่ารัฐต้องรับผิดชอบ พอรัฐก็ไม่ไป จอบคนรายกาคนไม่มี
มันก็เป็น อ่าวิดีโอ
เครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในการประกอบอาชีพ เครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันของครัวเรือน สอง ด้านการยกระดับ ช่างชุมชน เพื่อให้เป็นช่างประจำของแต่ละตำบล สาม ด้านพัฒนาสุขอนามัยพื้นฐาน เพื่อดูแลสุขภาพของคนในตำบล สี่ ด้านพัฒนานวัตกรรมต่อยอดเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือต่อยอด
วิทยาการอาชีพบางแก้ว ท่านรองผู้ว่าการ วิทยาการอาชีพบางแก้ว คณะกรรมการดำเนินงาน ท่านสมาชิกสภาท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กับผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดโครงการขยายบทบาท ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางวิทยาการอาชีพบางแก้วนะครับที่ให้เกียรติเลือกพื้นที่ของตำบลโคกสักนะครับมาเลือกลงโครงการในวันนี้
ลำพังเราจะ เห็นนะครับ ตัวแทนนะครับของแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ในวันนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติเดี๋ยวหลังจากฟังบรรยายอะไรเสร็จแล้ว